สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม วันนี้ครูจะมาสรุปสูตรพื้นที่ผิวและปริมาตรให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าสิ่งที่เราเรียนไปมีสูตรอะไรบ้าง อันแรก อันนี้เป็นรูปปริซึม เห็นไหมคะ อันนี้คือรูปปริซึม หน้าตาของปริซึม อันแรกเป็นปริซึม ฐานสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ ฐานของเราสีเขียวๆตรงนี้เป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมดังนั้นเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยม ต่อไปปริซึมฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปตรงนี้เป็นปริซึมฐานห้าเหลี่ยม เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลย สูตรแรกเป็นสูตรพื้นที่ผิวของปริซึม พื้นที่ผิวของปริซึมเท่ากับพื้นที่ผิวข้าง บวก 2 คูณพื้นที่ฐาน หรือพื้นที่ผิวข้างหาได้จากความยาวรอบฐานคูณสูงบวกกับ 2 คูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ผิวข้างก็คือด้านที่มันใสๆ เห็นไหมคะ ฐานของเราก็คือด้านที่เป็นสีสี เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสูตรแรก ต่อไปดูปริมาตรบ้าง ปริมาตรของปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูง พื้นที่ฐานก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสีสี สีเขียว สีแดง สีม่วง สีเหลือง คูณความสูง ความสูงตั้งแต่ฐานล่างไปหาฐานบน สูงเท่าไหร่ นั่นคือความสูงของปริซึม ต่อไป อันนี้เป็นรูปของอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย รูปของพีระมิด อันนี้พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ฐานก็คือที่เป็นสีทึบๆ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นฐาน ฐานของเรามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เป็นห้าเหลี่ยม พีระมิดก็จะมียอดแหลม แล้วก็มีฐานอยู่หนึ่งฐาน สูงตรงดูจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางฐาน เขาเรียกว่าสูงตรง ส่วนสูงเอียงมาจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางของด้านฐานตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเรียกว่าสูงเอียง สันก็คือจากขอบ จากจุดยอดไปหาขอบ เขาเรียกว่าสัน ไปดูสูตรกัน สูตรพื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ผิวของพื้นที่ผิวข้างทุกด้านบวกกับพื้นที่ฐาน พื้นที่ผิวข้างทุกด้านนี้หาได้จากอะไร หาได้จากจำนวนด้านคูณเศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียงบวกพื้นที่ฐาน หนูเอาทั้งหมดตรงนี้คูณกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปบวกกับพื้นที่ฐาน หนูจะได้พื้นที่ผิวของพีระมิดออกมา ปริมาตรของพีระมิดบ้าง ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงตรง สูงตรงก็คือจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางฐานเขาเรียกว่าสูงตรง พื้นที่ผิวใช้สูงเอียง ส่วนปริมาตรใช้ความสูงตรงนะ ของพีระมิดเราจะใช้2สูงนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ผิวสูงเอียง ถ้าเป็นปริมาตรใช้สูงตรง อ่ะ ต่อไป ทรงอะไรเอ่ยเนี่ย ทรงกระบอก ทรงกระบอกก็จะมีฐานเป็นรูปวงกลม รูปวงกลมก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางกับรัศมีใช่ไหม แล้วก็มีจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ นี่เรียกว่าจุดศูนย์กลาง จากตรงนี้ จากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบวงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารัศมี ส่วนความสูงก็คือจากจุดศูนย์กลาง จากฐานแรกไปหาจุดกึ่งกลางของฐานอันบนเขาเรียกว่าความสูงก็คือค่าของ h นั่นเอง ไปดูพื้นที่ผิวของทรงกระบอกบ้าง พื้นที่ผิวของทรงกระบอกหาได้จาก2 พาย r h บวก2 พาย r l ค่าพายเขาก็จะกำหนดมาให้เรา r ก็คือรัศมี h นี่ก็คือความสูง ต่อไปปริมาตรของทรงกระบอกบ้าง เท่ากับพาย r กำลัง2 h หนูต้องรู้ค่า r กับค่า h แล้วหนูค่อยไปแทนใน2สูตรนี้ ไม่ยากเนาะ ค่า r ก็รัศมี ค่า h ก็ความสูงนั่นเอง ต่อไป เรื่องที่4ที่เราเรียนก็คือเรื่องกรวย กรวยของเรามีหน้าตาเป็นแบบนี้ ไปดู กรวยของเราก็จะมียอดแหลม แล้วก็มีฐานเป็นวงกลม รัศมีก็จะ รัศมีหนูก็ไปดูที่ฐาน จากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบฐาน เขาเรียกว่ารัศมีก็คือค่าของ r มีจุดยอด จากจุดยอดไปหาจุดกึ่ง ระยะจากจุดยอดไปหาจุดศูนย์กลางของฐานเราเรียกว่าสูงตรง ก็คือค่า h จากจุดยอดไปหาระยะทางจากจุดยอดไปหาเส้นรอบฐาน เขาเรียกว่าสูงเอียง ก็คือเส้นตรงนี้ เขาเรียกว่าสูงเอียง ไปดูพื้นที่ผิวของกรวยบ้าง พื้นที่ผิวของกรวยเท่ากับ พาย rl บวก พาย r กำลัง 2 เราต้องรู้ค่าอะไรบ้าง ค่าพายเขาก็ต้องกำหนดมาให้เราอยู่แล้วใช่ไหม แล้วที่เราต้องรู้ก็คือค่า r กับค่า l จากโจทย์หนูก็ดู r คือเท่าไหร่ l คือเท่าไหร่ หนูก็มาแทนค่าในสูตรได้เลย ต่อไปปริมาตรของกรวยบ้าง ปริมาตรของกรวยเท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h 1ส่วน3พาย r กำลัง2 h h ตรงนี้ก็คือสูงตรงนั่นเอง ก็คือจากจุดยอดระยะจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางของฐาน เขาเรียกว่าสูงตรง หนูต้องรู้ค่ารัศมีกับค่าสูงตรง ก็คือค่า r กับค่า h หนูจะแทนในปริมาตรได้ ต่อไปเรื่องสุดท้ายที่เราเรียน นั่นก็คือทรงอะไร ทรงกลม ไม่ใช่วงกลมนะ เราเรียนเรื่องทรงกลม ทรงกลมของเราก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่1จุด ถูกปะ ในทรงกลมก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่1จุด เส้นสีดำตรงนี้เขาเรียกว่าวงกลมใหญ่ วงกลมใหญ่ของเราก็จะต้องมีรัศมี รัศมีก็จากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบวง ถ้าเราต่อรัศมีไปอีกข้างหนึ่งเขาก็จะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง วงกลมเราคุ้นเคยกับวงกลม ทรงกลมก็คล้ายๆกัน อ่ะ ไปดูพื้นที่ผิวของทรงกลมบ้างเท่ากับ4 พาย r กำลัง2หนูต้องรู้ค่าพายถูกไหมพายเราต้องรู้ถูกปะเพราะเขาจะกำหนดมาให้จากโจทย์อยู่แล้ว เราก็ดูจากรูปหรือดูจากเส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้ ถ้าเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางเรามา เราก็แค่เอาไปหาร2เราก็ได้ค่า r ออกมา ต่อไปปริมาตรของทรงกลมบ้างเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3รู้ค่า r รู้ค่าพายแทนค่าในสูตรได้เลย วันนี้ที่ครูพูดมาทั้งหมด สูตรทั้งหมดกี่สูตรอะมีกี่รูป มีกี่แบบ มีปีซึม มีอะไรบ้างคะ มีปีซึม มีพีระมิด มีทรงกระบอก มีกรวย มีทรงกลม มีทั้งหมด 5 อย่าง ถูกไหมคะ แต่ละอย่างก็จะมี 2 สูตร ก็คือสูตรพื้นที่ผิวกับสูตรปริมาตร ก็จะมีทั้งหมด 10 สูตร ครูจะให้นักเรียนได้ใช้ 10 สูตรนี้ในการทำชิ้นงานของครู ชิ้นงานของครูวันนี้ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษ100 ปอนด์1แผ่น100 ปอนด์1แผ่น A4 นะคะ กระดาษ100 ปอนด์ A4 1แผ่น กระดาษ100 ปอนด์ A4 1แผ่น เขียนก่อน ชิ้นงานใช่ไหม1 รอก่อน A4 1แผ่น หนูเตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ ใน1แผ่นนี้ครูจะให้หนูเขียนหัวข้อ หัวข้อที่หนูต้องเขียนก็คือสูตรพื้นที่ และปริมาตร นี่คือ หัวข้อ ที่หนูต้องเขียน สูตรพื้นที่และปริมาตรนี่คือหัวข้อที่หนูต้องเขียน จากนั้นครูให้หนูตีตาราง ตีตารางทั้งหมดกี่แถว 1 2 3 4 5 5 แถวแบ่งเป็น2คอลัมน์ โดย2คอลัมน์นี้หรือ2ช่องนี้ จะไม่เท่ากัน หนูจะแบ่งช่องทางตรงนี้น้อยกว่าทางฝั่งขวามือ ช่องฝั่งซ้าย น้อยกว่าช่องฝั่งขวามือของหนู ช่องฝั่งซ้ายทำอะไรล่ะ ช่องฝั่งซ้ายตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย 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 ช่องฝั่งซ้ายตรงเนี้ย ครูจะให้หนู ใส่รูปลงไป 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 อันแรกครูรูปเลือกรูป แรกที่ครูใส่ลงไปคือปีซึม เราเรียนกี่แบบอะ5แบบใช่ไหม ช่องแรกเป็นรูปปีซึมและช่องที่2เป็นรูปอะไร รูปอะไร พีระมิด ช่องที่3เป็นรูปอะไร ทรงกระบอก ช่องที่4กล้วย ช่องที่5ทรงกลม ไปดูช่องฝั่ง ขวามือเราบ้าง ฝั่งขวามือนี้เราจะใส่อะไร เราก็จะใส่สูตรลงไป ก็จะมี รูปปีซึมหนูฝั่งขวามือหนูก็ต้องเป็นสูตรของพื้นที่ผิวของปีซึมแล้วก็ปริมาตรของปีซึมใน1ช่อง งงไหมคะ ต่อไปถ้าตรงนี้เป็นพีระมิด ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสูตรพื้นที่ผิวและปริมาตรของ พีระมิด แบบนี้พอหนูใส่รายละเอียดทั้งหมดเสร็จปุ๊บ หนูก็ตกแต่งให้สวยงาม แล้วส่งครู ถ่ายรูปชิ้นงานที่หนูทำแล้วส่งครูอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่อะไรให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้วาดรูปนะคะ วาดรูปปริซึมช่องที่2เป็น พีระมิดครูขอย้ำนะ อันนี้เป็น พีระมิด ช่องที่3ก็จะเป็นรูปอะไร ทรงกระบอกถูกปะ อันนี้เป็นอะไร รูปกรวย รูปนะ กรวย อันนี้เป็นอะไร ทรงกลม อันนี้ก็ตามด้วยอะไร ช่องทั้งหมดนี้ตามเป็นอะไร สูตร สูตรก็ขึ้นอยู่กับรูปของหนูเป็นรูปอะไรหนูก็ใช้ สูตรนั้น งงไหมคะ ตรงนี้เป็นรูปพีระมิด ตรงนี้ก็ต้องเป็นสูตรพื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด อันนี้เป็นรูปทรงกลม ตรงนี้ก็ต้องเป็นสูตรพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกลม แล้วหนูก็ตกแต่งให้สวยงาม พยายามอย่าระบายสีทับตัวหนังสือนะคะ วันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมทำชิ้นงานของครูด้วยนะคะ เก็บคะแนนนะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ